แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิว Nissan Navara 2025 ความยาวประมาณ 850 คำสำหรับใช้ในวิดีโอ YouTube โดยเริ่มต้นด้วยชื่อช่อง และจบด้วยการชวนกดติดตาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guys Drive วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับกระบะพันธุ์แกร่งที่พร้อมลุยทุกเส้นทางนั่นก็คือ Nissan Navara 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ ซึ่งรุ่นใหม่นี้ได้มีการปรับดีไซน์ใหม่ ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นทั้งภายนอก และภายในรวมถึงอัปเกรดสมรรถนะและเทคโนโลยีให้ตอบโจทย์การใช้งานในทุกสถานการณ์มากกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Nissan Navara 2025 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดันแข็งแกร่งด้วยกระจังหน้าใหม่ ที่ออกแบบให้ดูใหญ่ขึ้นเสริมความบึกบึนแบบรถกระบะตัวจริงไฟ หน้าแบบเลดทรงเหลี่ยมพร้อมไฟยาว ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศกันชนหน้าและหลังออกแบบให้สูงขึ้นเพื่อรองรับการลุยทางวิบากล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ถึง 18 นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตยิ่งขึ้น มาดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างภายในของ Navara 2025 ถูกออกแบบ ให้มีความพรีเมียมมากขึ้นวัสดุตกแต่งภายในเป็นแบบ soft touch เบาะนั่งปรับดีไซน์ใหม่ ให้นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีมีระบบปรับไฟฟ้าให้ทั้งฝั่งคนขับ และผู้โดยสารต่อหน้าหน้าจอกลางระบบ สัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและเครื่องเสียง คุณภาพจาก Bose เพิ่มความบันเทิงตลอดการเดินทาง ในเรื่องของเครื่องยนต์ Nissan Navara 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดที่ 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด พร้อมระบบ ขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบทั้งแบบ 2WD สำหรับการประหยัดน้ำมันและ 4WD สำหรับการลุย เส้นทางทุรกันดารมีระบบล็อกเฟืองท้าย ช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยโคลนหรือทางลาดชัน สมรรถนะการขับขี่ของ Navara 2025 ถือว่าโดดเด่นกว่ารุ่นก่อนด้วยช่วงล่างแบบ 5 ลิงก์พร้อมคอยสปริงด้านหลังที่ให้ความนุ่มนวลเหมือนรถยนต์นั่งทั่วไป แต่ยังคงความแข็งแกร่งแบบกระบะทำให้การโดยสารนุ่มสบายทั้งในเมืองและนอกเมืองระบบเบรกได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ตอบสนองได้ดีขึ้นเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสภาพถนน ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กันมาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัย ช่วยระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตากล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การขับขี่และจอดรถทำได้ อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับความสามารถในการบรรทุก และลากจูง Navara 2025 ยังคงความเป็นกระบะสมรรถนะสูงได้ดีเยี่ยมโดยสามารถบรรทุกได้มากกว่า 1 ตัน และรองรับการลากจูงได้สูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัมทำให้เหมาะทั้งกับงานหนัก และการเดินทางไกลตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้งานเพื่อธุรกิจ และครอบครัวที่รักการท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เสริมที่น่าสนใจ เช่นระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมทระบบควบคุมอุณหภูมิ แบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาช่องชาร์จไฟ USB Type C และ Type A ทั้งด้านหน้าและหลังรวมถึงพอร์ตชาร์จไฟบ้าน 220V ที่กระบะท้าย ที่ช่วยให้การใช้งานภาคสนาม หรือ